หัวมีคำถามไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนวันหนึงแบบมันก็เกิดเกิดคำถามนี้ขึ้นมาว่าเออเห็นเขากำลังช่วงนั้นเป็นช่วงแบบเลือกตั้งเสร็จแล้วแล้วเขาก็มีนโยบายค่าแรงขั้นต่ำแล้วก็เลยอยากออกไปลองทำดูว่าแบบจริงๆแล้วพอเราไปใช้ชีวิตอยู่จริงๆมันเป็นยังไงบ้างมันพอไหมอะไรเงี้ยจริงๆความตั้งใจแรกเรา เราอยากทำเพื่อแบบเหมือนเป็นกระบอกเสียงใหญ่อะ
อืม
แล้วเรา มันก็เป็นไปตามนั้นนะมันเกิดแบบ community ขึ้นมาแล้วก็มีคอมเมนต์ต่างๆมาแบบมาบอกถึงความลำบากปัญหาที่เจอในชีวิตผมก็เชื่อว่าเหมือนเราเป็นเหมือนแบบ ทำหนังสือสรุปให้อะ
เออ
แล้วถ้าถ้าใครแบบเอ่อมีส่วนเกี่ยวข้องหรือแบบเป็นเป็นผู้มีอำนาจที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ผมว่าอันนี้อาจจะเป็นเหมือนเราสรุปข้อมูลมาให้แล้วเขาก็แค่ไปดูแล้วก็อาจจะทำตรงนี้ให้มันดีขึ้น
เออแล้วตอนที่เราลงไปถ่ายคลิปนั่นคือแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
ทำจริงพิสูจน์จริงเลยว่าค่าครองชีพว่าขั้นต่ำคือค่าแรงขั้นต่ำมันใช้ได้จริงไหม
จริงหมดเลยครับ ครับก็ออกจากบ้านตั้งแต่เจ็ดโมงตามนั้นเลยจนกลับบ้านจนถึงแบบทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ยมันก็เออ มันก็อาจจะไม่ได้เป็นชีวิตผมในประจำวันทุกวันนะครับแต่ว่าเราไปลองใช้แบบนั้นจริงๆเราก็เห็นถึงถึงปัญหาตามคลิปเลยว่ามันเราเจอกับปัญหาอะไรบ้างเราต้องแก้ปัญหายังไงเราต้องวางแผนยังไงอะไรเงี้ยครับ
ก็คือก็คือไม่พอเนาะสี่ร้อยห้าสิบบาท
สำหรับในคลิปก็ทะลุทะลุอาจจะเป็นเพราะว่าทีมชวนไปกินหมูกระทะด้วย <laughs> แต่ว่า
อ๋อ
ใช่แต่แต่ผมว่ามันมันมันยังไม่นับพวกแบบเอ่อค่าพักค่าที่อยู่อาศัยค่าไฟค่าน้ำอะไรอีกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบต้องเอามาคิดด้วยอะไรเงี้ย
อ่า เออเออ เออ
แต่คลิปนั้นก็เป็นประโยชน์ตลอดเลยไอเดียพวกนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆเอ่อทางช่องช่อง Meenakom ก็พยายามทำอะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับแล้วก็จริงทำมาตลอดสองปีแล้วก็พยายามสอดแทรกแบบให้มันสลับกับวาไรตี้บันเทิงให้มันมีอะไรที่มันสะท้อนสังคมออกมาบ้างเออให้มันรู้สึกว่าเออเราอยู่ตรงเนี้ยเรามีเหมือนเรามีเราเป็นกระบอกเสียงได้เสียงเราดังหน่อยแล้วก็อยากจะรวบรวมปัญหาตรงเนี้ยสะท้อนออกไปคือจริงๆเจตนาของของผมกับทุกคนในออฟฟิศคือคือตั้งใจดีหมดเลยครับ
feedback หลังทำชื่นใจไหมครับเพราะว่า
ชื่นใจมากชื่นใจมากเราแค่รู้สึกว่าเออมัน มันมันเป็นไปตามที่เราเราได้คิดแล้วเรารู้สึกแบบเราได้ช่วยเหลืออะไรเขาบ้างแล้วบางทีแบบผมรู้สึกว่าถ้าไม่มาใช้อ่ะจะไม่รู้จริงๆนะ
เออ
แบบพอเราพอเราไปใช้เรา เราก็ไม่ได้แผนตรงเนี้ยทั้งหมดทุกอย่างมันคือแบบเราแค่วางว่าวันนั้นเรามีประชุมแต่ว่าทุกอย่างที่มันโผล่ตามมามันคือมันคือสิ่งที่เราเจอแล้วก็เจอรู้สึกถึงปัญหาจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ในมุมของการทำ feedback แบบเรื่องกระแสสังคมเรื่องภาวะการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมามันมีผลกระทบอะไรกับเราบ้างไหมลูก
ผลกระทบก็ไม่มีผมว่าเราได้ผมได้เรียนรู้มากกว่าผมได้เรียนรู้แล้วก็แล้วก็เข้าใจ มุมมุมต่างๆมากขึ้นนะแบบบางทีเราเราเอ่อมองน้องๆในออฟฟิศมันก็มันก็เป็นอีกแบบนึงเหมือนเราเข้าใจคนอื่นมากขึ้นด้วย
ก่อนก่อนทำกลัวดราม่าไหมว่าเออนี่เราเสียดสีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตอนแรก
อืม เอ่อ ไม่ได้มีเจตนาเสียดสีเลยครับไม่ได้กลัวดราม่าแต่ว่าผมเชื่อว่าเจตนาผมตั้งใจดีแล้วก็แล้วก็แบบอยากจะสะท้อนตัวนี้ออกมาจริงๆว่าแบบเออมันมีมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆตั้งแต่เด็กจนโตเด็กๆผมก็เดินทางโดยรถเมล์อะไรอย่างนี้ตลอดเราก็เจอแล้วก็เออเจอถึงปัญหานี้มาตั้งตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับอืม
อืม ในมุมเป็นกระบอกเสียงเลยมาร์ชมาร์ชอยากให้มันมีการปรับปรุงหรือแก้ไขอะไรยังไง
อืม
หมายความว่ามันต้องพัฒนามันต้องเพิ่มได้แล้วค่าครองชีพ
อืม
ค่าอะไรขั้นต่ำหรือยังไง
เอ่อจริงๆจริงๆมันมันมันพูดยากนะครับคือจะขึ้นทันทีมันก็มันก็ยากในแง่ในแง่ภาพรวมนะครับผมว่ามันมันอาจจะต้องค่อยๆเพิ่มค่อยไปค่อยไปแต่ผมเชื่อว่า เอ่อถ้ามันไปค่อยๆไปอย่างพอดีมันมันก็อาจจะทำให้เอ่อ ความเป็นอยู่ทุกของทุกคนก็ดีขึ้นแต่แต่เนี้ยมันเป็นมันเป็นภาพใหญ่แล้วมันเกินเกินเกินในในจุดที่ผมอยู่แหละที่จะทำได้แต่ว่าเราแค่สะท้อนออกไปแหละเราสะท้อนออกไปแล้วเอ่อคนที่มีอำนาจจัดการหรืออะไรเขาอาจจะไปคิดต่อเห็นถึงปัญหาจากคลิปนี้ก็ไปไปหาทาง เอ่อเปลี่ยนกันต่อไปครับอืม
เดี๋ยวเป็นแบบตัวแทนเป็นกระบอกเสียงพูดให้
ใช่ใช่คือจริงๆ ถ้าไปอ่านในคอมเมนต์จะยิ่งจะยิ่งดีกว่าในเนื้อหาคลิปด้วยนะครับ คือคอมเมนต์มันคือมันคือจุดที่เขาไปใช้ชีวิตกันจริงๆ แล้วเขาเจอปัญหากันจริงๆ ในนั้นนะมีรวบรวมมาหมดเลยเขาแบบทุกคนพิมพ์ออกมาด้วยด้วยความที่ เขา เอ่อเจอปัญหาแล้วเขาก็อัดอั้นจริงๆ เขาได้เห็นช่องเราเป็นเหมือนเอออย่างน้อยมีมีช่องทางที่ระบายแชร์ความรู้สึกได้เขาก็มาพิมพ์คอมเมนต์ลงในคลิปนั้นครับ อืม
ครับขอบคุณครับพี่มาร์ค
อืมขอบคุณครับ